ครับ วันนี้เราจะมาสรุปกันละ มีโปรโคแล้วจะจะหยุดแล้วสำหรับ Samsung A ห้าสิบ สรุปว่าใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ เครื่องนี้อ่านะก็จะมีความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างก็มันมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอย่างที่พูดหลายๆครั้งว่ามันไม่มีอะไรในโลกใบนี้สมบูรณ์แบบหรอก มันก็จะมีดีไม่ดีปะปนกันไปอ่ะที่ดีก็อย่างเช่น หลังจากจับ ซัมซุง เอ ห้าสิบ จนเคยชิน พอไปจับโปโคก็รู้สึกว่าโปโชโปโคเวลาเราสัมผัสแล้วมันจะหน่วงหน่วงนะ <laughs> มันจะหน่วงหน่วง <laughs> มันมันมีอึดหนึ่งที่ มันคิดช้ากว่า เอ ห้าสิบ อ่ะพี่ ซี พี ยู มันคนละระดับนะพี่นะมันก็เข้าใจอ่ะมันมันมันต้องใช้ไปสักพักก็จะชินอ่ะ แต่ตอนที่เปลี่ยนใหม่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยช้าเลย <laughs> ช้าไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นสาระอันสำคัญสำหรับข้าพเจ้าเพราะมีความรู้สึกว่า เออเราใช้มือถือก็ตามตามราคาพี่ตามราคา <laughs> ไม่ใช่ว่าโอ้โหมันจะต้องราคา ถูกขนาดนั้นจะดีเท่าราคาราคาแพงไปไปไม่ได้ เออเป็นไปได้เป็นไปเป็นไปได้สำหรับบางยี่ห้อนะบางรุ่นพี่นะ <laughs> ต้อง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 นิยามไว้เล็กๆด้วยเพราะบางยี่ห้อเขาตั้งถ้าแพงเดียวก็ไม่แน่เสมอไปก็ว่าแพงๆมันจะดีกว่าของถูกเขาพูดก็พูดแต่บางทีนะอ่ะแต่ช่างมันสำหรับเครื่องนี้ก็จะมีความหลากหลาย สังเกตว่าวอลเปเปอร์นี่เปลี่ยนไม่ซ้ำเลยไม่ซ้ำเลย มีให้โหลดเต็มเพียบอ่านะไปโหลดก็เต็มที่สากระจายภาพวอลเปเปอร์นี่เปลี่ยนตลอด แล้วก็จะมีฟังก์ชันในการตั้งค่าอะไร มากมายหลากหลายพอสมควรแต่บางอย่างมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะที่ไม่มีมีอะไรบ้าง เออที่ไม่มีแล้วอยากได้ก็คือตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องอ่ะ ผมมีความรู้สึกผมชอบนะที่ตั้งเวลาเปิดเครื่องแบบบางทีเราเราจะนอนแล้วเราปิดปิดเสร็จแล้วก็ชาร์จเออปิดเสร็จเสียบชาร์จแล้วก็คำนวณเวลาแล้วโอเคมันต้องเต็มเวลาก่อนก่อนที่มันจะต้องเปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ให้มันตื่นเองแต่นี่ไม่ <laughs> เราตื่นขึ้นมาแล้วเอานิ้วมากดมันให้มันเปิด มันก็จะรู้สึกว่าโอ้ยพี่นี่อะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้บางคนโอ้โหอ่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงเออพี่ให้มันพักบ้างเออโทรศัพท์มันก็เหมือนมันก็เหมือนคนเห็นใจมันหน่อยไม่ให้หลับให้นอนบ้างเออเออให้สักนิดนึงก็ได้วันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยังดี ให้มันพักบ้างเออนะ แล้วก็ ที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าแบตเตอรี่ สี่พัน พี่เขามันเหมือน สามพัน นะมันใช้แล้วมันไม่พอ มันอยู่ไม่ได้ทั้งวัน คืออยู่กับผมไม่ได้ทั้งวันนะนะเออนอกนั้นไม่มีปัญหานะผมว่าโอเคเลยเครื่องนี้โอเคเลยเรื่องสัมผัส สัมผัสหน้าจอก็บางทีก็อาจจะมีบ้างแต่มีความรู้สึกว่า <laughs> ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าความผิดเพี้ยนจากการสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเครื่องมันเกิดขึ้นจากฟิล์มเออฟิล์ม ฟิล์ม ผมมีความรู้สึกว่าฟิล์มถ้ามันเป็นฟิล์มด้านมันจะมันจะสัมผัสแล้วได้ใจกว่าสัมผัสตึกมันมาปั๊บไม่ใช่สัมผัสตึกแล้วมันก็ยังงงว่าตกลงเราสัมผัสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะอ่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวมีความรู้สึกชอบเป็นการส่วนตัวกับฟิล์มด้านมากกว่าที่จะใช้ฟิล์มเงาแต่มันมีฟิล์มเงามาก็ใช้นี่แหละมาก็ประมาณนี้อ่าสำหรับเครื่องนี้ ก็ดีแต่จะไปตั้งค่ามีดีอะไรบ้างพี่ก็ไปดูย้อนหลังเอาก็แล้วกันทำเอาไว้เยอะแยะแล้วก็เอามาสรุปให้ฟังว่ามันโอเคที่ไม่โอเคก็มีไม่กี่อย่างหรอกนิดๆหน่อยๆเออพี่อาจจะฟังแล้วมันไม่เป็นสาระอ่าไม่เป็นสาระพี่ก็อาจอาจจะเหมาะกับเครื่องซัมซุงว่าเครื่องซัมซุงเขาก็มีประมาณนี้อ่าถ้าจะเหมาะกับคุณ ก็นะก็เตรียมตังค์ไว้สักหน่อยนึงเพราะเครื่องนี้เขาอาจจะมีราคาแพงกว่าเครื่องบางยี่ห้อที่มันไม่ทำการตลาดเลย เข้าใจพี่ไม่ใช่ว่าไปต่อว่าไอ้ซัมซุงเครื่องแพงมันแหมพี่เขาทำการตลาดนะดูแลลูกค้าศูนย์บริการเขาก็เยอะใช่ไหมพนักงานต้องจ้างครับพี่ค่าเช่าตามห้างตามเมืองไม่ใช่ไม่ต้องจ้างเวลาพี่เอาไปศูนย์หาศูนย์คือปัญหาศูนย์ง่ายการบริการหลังการขายอะไรเงี้ยโฆษณาโฆษณาอะไรเงี้ยเขาเขามีเยอะเพราะเขาของพวกนี้เขามีเยอะเพราะฉะนั้นเขามีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันก็รวมอยู่กับตัวเครื่องคุณนั่นแหละจะไปมาจากไหนล่ะใช่ไหมมาเพราะฉะนั้นค่ามันแพงก็ไม่แปลกมันแพงก็ไม่แปลกแล้วที่สำคัญเขาก็ เขาก็ทำของมีคุณภาพนะอ่าพวกกับพวกมันก็ไม่ใช่แบบโอ้โหบาง แล้วมันถูกมากมันก็โอ้โห มันก็นะบางทีมันก็ขี้เหร่เหลือเกิน แต่ไม่ได้บอกยี่ห้อไหนนะเอออันนี้ก็เป็นบทสรุปเออนะก็คุณก็ถ้าจะดูจะดูเรื่องการตั้งค่าก็ไปดูย้อนหลังเออนะจะดีไม่ดีก็ไปดูเอาก็แล้วกันก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับบทสรุปถามว่าดีไหม ก็ดีก็ดี ไม่เต็มปากเต็มคำเพราะว่าแบตเตอรี่มันน้อยอย่างนี้บอกอ่ะเออประมาณนั้นแหละแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ